ส่วนที่จันทร์
อ๋อ
นี่คือผลงานของเจ้เผือก ลูก เล็กๆเขาให้ฝากไปให้แม่
ลูกเล็ก
สวัสดีครับ ผมดร.กรนะครับก็หลังจาก ได้ทำงานวิจัย เสร็จมาตั้งแต่ปี 62 นะครับ แต่ คิดค้นสำเร็จตั้งแต่ปี 2551 นะครับเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการ ทำให้สาร ธรรมชาติมีประโยชน์ต่อในภาคการเกษตร แล้วก็สุขภาพของ มนุษย์นะครับ ก็ รวมไปถึง แตกลาย ไปใช้กับเครื่องยนต์ใช้กับน้ำมันนะครับเนื่องจากงานมันเกี่ยวกับการแตกตัวนะครับ ในที่นี้ก็จะเน้นพูดเรื่องการ เพิ่มผลผลิตของ พืชต่างๆในประเทศนะครับเนื่องจากผมเรียนทางด้าน เกษตรที่เกี่ยวกับพืชดินน้ำ นะครับ ก็จะทำให้ เข้าใจในวิธีการต่างๆที่จะสามารถ เพิ่มผลผลิตได้เพิ่มคุณภาพได้ลดต้นทุนได้นะครับ ก็ ออกมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดตอนนี้ ชื่อว่า RD251 นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ ส่วน วิธีการทำอะไรต่างๆก็เข้าอยู่ในกลุ่มของไบโอเทคโนโลยีนะครับเป็นเทคนิคการทำสกัด สารให้ปลอดภัย ให้ได้มาตรฐานไม่ให้มีจุลินทรีย์ก่อโรคกับ โลหะหนักนะครับ ได้รับความนิยม จากเกษตรกร ทั่วประเทศ เวลานี้ก็ชัดเจนที่สุดคือทุเรียนนะครับเนื่องจากทุเรียนมีราคาแพงแล้วก็ลูกมีขนาดใหญ่ ก็จะเห็นชัดเจนหน่อยนะฮะ ก็ นับจำนวนลูก หรือว่าโดยรวมแล้วก็ถ้าเป็นเท่าตัวก็คือประมาณ3ถึง5เท่าตัว นะครับ ที่สามารถเพิ่ม ผลผลิตได้ แล้วก็ใช้ง่าย นะครับ ส่วน นาข้าวก็ ไร่หนึ่งก็250กิโลถึง400กิโลนะครับก็ แล้วแต่ดินนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสัก 41-56% นะครับ พืชไร่ก็ สอดคล้องกัน คล้ายคลึงกัน ข้าวโพดก็แกนเล็กก็ มีขนาดเม็ดที่ใหญ่ จำนวนน้ำหนักก็ ใกล้เคียงกับเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่มผลผลิตข้าวนะครับ ส่วนอ้อยก็อยู่ในระหว่าง พื้นเบสระหว่าง8 ถึง 11 ตันก็จะเพิ่มขึ้นมาถึง 22 ตันนะครับอันนี้เคยทำที่ จังหวัด ลพบุรีนะครับ มันสำปะหลังก็สามารถเพิ่ม น้ำหนัก แล้วก็สอดคล้องกันนะครับกับอ้อยนะครับจาก เปอร์เซ็นต์ หรือว่า จำนวนไร่นะครับเคยได้ประมาณสัก4 ตัน 4 ตันครึ่ง ก็จะได้ถึง 7 ตันนะครับ ถ้าดินดี ก็ อาจจะได้ถึง 12 ตันนะครับ ก็ ชัดเจน เก็บข้อมูลมาหลายปีนะฮะ ตั้งแต่ปี 62 นี่ก็ 3 ปีละ ที่ เกษตรกรยอมรับอย่าง ทั่วถึงเนื่องจากมีสื่อทางด้าน YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook บอกต่อนะครับก็ทำให้สารตัวนี้ เข้ามามีบทบาท ช่วยเหลือเกษตรกรได้นะครับ ส่วน ในอ้อย ก็สามารถเพิ่มความหวานได้ใน มันสำปะหลังก็สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งได้ ในข้าวหอมมะลิก็เพิ่มความหอมเพิ่ม คุณภาพทำให้แกร่ง ขนาดไซส์ต่างๆของผลผลิตเนี่ยก็จะ ผิวพรรณต่างๆเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีโรคนะครับ ผลิตภัณฑ์นอกเหนือจากสามารถเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มคุณภาพได้ ผลิตภัณฑ์ยัง มีด้าน ทำให้ คุณภาพ ในการแข่งขันในตลาด มีชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ต้านทานโรคและแมลง ผิว หรือว่า เมล็ดหรือเนื้อ ก็จะมีลด หรือว่าไม่มีเลยในการทำลายของแมลงหนอนต่างๆนะครับอย่างทุเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหา เพี้ยนะครับ เพี้ยแป้ง ก็จะมาทำลายมาเกาะที่เปลือกนะฮะก็ ทำให้ เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการส่งออก ส่วน หนอนเจาะ เปลือกหนอนชัยเจาะเมล็ดอะไรเนี่ยของทุเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ แทบไม่มีเลยนะครับ รู้สึกที่ลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะมีปัญหา ในเกี่ยวกับหนอนเจาะผลหนอนเจาะเมล็ดเนี่ยครับ ส่วน ที่ระยอง จันทร์ชุมพร ตราด จังหวัดที่ ไม่ได้กล่าวถึงก็ สามารถทำให้ ชาวสวน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ จาก 800,000 ก็จะได้ประมาณสักล้านสี่ นะครับ จาก1 ล้านที่ชุมพรล่าสุด ก็ได้ประมาณ5 ล้าน นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มี มีส่วนที่จะช่วย พัฒนาประเทศเป็นความมั่นคงทาง ด้านเศรษฐกิจอย่างที่ น่าจะมีการผลักดัน จากหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานเอกชนนะครับ ตัวนี้น่าผลักดันมากนะครับ ไม่ใช่เน้นเพื่อที่มาพูดวันนี้ไม่ใช่เน้นที่จะมาขายของนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็มี ธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรอยู่นะครับ มีสวนยางมีการทำพืชหลายอย่าง หลายร้อยไร่นะครับก็ ไม่ มุ่งเน้น ผลกำไร เพื่อกอบโกยอะไรนะครับ ก็มี ลักษณะที่ มองเห็นความสำคัญว่าตัวเองคิดอะไร ขึ้นมาเนี่ยมันมีประโยชน์ นะครับ มีประโยชน์ที่สมควรอย่างยิ่งที่จะ มีการนำไปแพร่หลายให้เกษตรกร ได้นำไปใช้นะครับทั้งด้านปริมาณคุณภาพ ก็สามารถ มองชัดเจนได้แต่กระแสตอนนี้ ก็มี ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปุ๋ยก็มีราคาสูง และอย่างหนึ่งก็อาจจะขาดแคลนตลาด บางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่มีทางออก ก็จะพบกับ ความเดือดร้อนนะครับในการผลิต ทำให้พืชผลทางการเกษตรของประเทศ ลดลงไม่เพียงพอพืชอาหารต่างๆก็ไม่เพียงพอต่อ การต้องการของ มนุษย์และ สร้างรายได้ ก็จะทำให้ประเทศขาดรายได้ไป นะครับ ทางเลือกที่ดีก็ จะเสนอ RD251 นะครับนำไปเป็นหลัก ในการทดลองว่าเราสามารถลดต้นทุนปุ๋ยยาได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องลองกันนะครับแต่ ท่านที่ต้องการลอง หรือสนใจยังไงก็ พิมพ์ ใน Google นะครับ RD251 ก็จะขึ้นมาให้เห็นแหล่งซื้ออะไรต่างๆก็จะ มีหลายหลายแหล่งมีตัวแทนหลายที่ แต่ไม่ได้วางร้านค้านะครับ อาจจะมีร้านค้าบางร้านนำไปวาง พอวางแล้ว คน เกษตรกรทั่วไป ค่อนข้างที่จะไม่รู้จักนะครับ ค่อนข้างที่จะ ต้องการอธิบายเยอะ แต่รอให้ระยะหนึ่ง มีการพูดคุยบอกต่อกันก็คงจะใช้เวลานิดนึงก็คงจะรู้กันนะครับนอกจากนั้นก็ยัง ต่างประเทศก็ยังนำ ไปใช้นะครับอย่างเวียดนามมาเลเซียก็ นำไปประเทศลาวก็มีไปนะครับ ก็เกี่ยวกับทุเรียนแก้วมังกรนะครับ ตัวนี้นอกจากจะเก่งเรื่องเพิ่มผลผลิตแล้วยังเก่งเรื่อง การปรับปรุงโครงสร้างดิน ปรับสภาพน้ำเน่าน้ำเสียสัตว์น้ำ แล้วก็ ช่วยลดโรคและแมลงในพืชนะครับ และทำให้อากาศบริสุทธิ์ ขึ้นนะครับเนื่องจากการแตกตัวของเสียต่างๆไม่หมักหมม ใช้เวลานานเกินไป ทำให้โครงสร้างดินดีไม่ให้เหมาะสมต่อการวางไข่ของแมลงนะครับ แต่ อย่างไรก็ดี ถ้า ไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราเล็งเห็นว่า ควรจะนำเทคโนโลยีมาช่วย เลยมีโครงการนะครับ วันที่2นี้ก็จะเริ่มไป ทดสอบโดรนนะฮะก็สั่งโดรนมา4ตัวนะครับ โครงการนี้ก็ สั่งรถมา1คันนะครับก็ รวมๆแล้วโครงการนี้ก็ประมาณ2ล้านเพื่อทดสอบแล้วก็ ในแปลงของตัวเองก่อนแล้วก็ ลง YouTube ลงผลไปตลอดนะครับ ทำให้สะดวกสบายขึ้นณเวลานี้ประเทศไทยก็ เกษตรกรต่างๆก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับก็จะไม่ค่อย ทำเกษตรกันเท่าไหร่เนื่องจาก งานหนักหรือ อะไรเขาเรียกว่า ลำบากเกินไปนะครับก็จะอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับก็จะ ฉีดให้ เกษตรกร ดูนะครับก่อนถ้าได้ผลอย่างไรนะครับก็จะ อาจจะไปช่วยเกษตรกรที่เข้าไม่ถึง แหล่งทุนหรือว่า ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อยา อันนั้นก็คงจะเข้าไปช่วยนะครับ เนี่ยก็ วันนี้มาพูดก็เป็น product ที่ตัวเองคิดนะครับคิดขึ้นมานะฮะ ก็ ในการเกษตรก็เนี่ยอย่าง พวก ชาวบ้าน หรือว่าเกษตรกรหรืออะไรเริ่มรู้จักละนะครับในวงการทุเรียน คนเก็บหรือว่าพวกโรงพวกอะไรเริ่มเห็นผลเริ่มคุยกันนะครับ ก็จะเป็นจุดแข็งของประเทศไทยนะครับสำหรับ ทุเรียนบ้านเราหรือว่าพืชบ้านเราก็มี RD251 เนี่ยเป็นจุดแข็ง ก็ทำให้เกิดการแข่งขันในตลาดโลกได้นะครับ อย่าลืมนะครับประเทศไทยก็มีพื้นที่320 ล้านไร่นะครับ ก็ ทำการเกษตรก็7กว่าล้านครัวเรือนนะครับ ตอนนี้อาจจะเพิ่มแล้วนะฮะ ก็15 ล้าน20 ล้านนี่ก็ ทำการเกษตรกัน และอีกอย่าง กลับบ้านนะฮะไปอยู่บ้าน งานไม่มี ในเมือง เดี๋ยวนี้อยู่ต่างจังหวัดก็ทำธุรกิจได้ ทำเกษตรก็ขายใน Facebook บ้างขายใน YouTube บ้างขายในเพจบ้าง อยู่กลางไร่กลางนาถ้ามี Wi-Fi หรือ มีคลื่นมีอะไรเงี้ยก็สามารถ เหมือนเดิม ก็ทำธุรกิจได้ เพราะฉะนั้นคนก็จะหลั่งไหลออกไปอยู่ต่างจังหวัดเยอะ ที่ดินต่างๆก็คงจะไม่แพงขึ้นมากเหมือนเดิมเพราะคนไม่มากระจุก เพราะฉะนั้นในการทำการเกษตรหรืออะไรต่างๆคุณภาพสำคัญนะครับรสชาติสำคัญที่จะไปแข่งขัน และทำให้ลูกค้าติดใจนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี สำหรับแนวรุกของเรานะครับ ก็จะมีการ เปิด เขาเรียกว่าการแตก ลายการทำงานออกไป เป็นการทำงานเชิงรุกนะครับ ก็จะเป็นต่อไป YouTube ก็จะมีภาพโดรน แทบทุกครั้งนะครับ แล้วก็ประกอบกับวิชาการที่คุย เขาเรียกว่าเสริมแล้วก็แฝงไว้นะครับ ให้คน ได้ชมมีประโยชน์นะครับ ท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีแล้วก็ นำเทคโนโลยีเปิดใจ นำเทคโนโลยีที่ดีของคนไทยด้วยกันนะครับ ต่างประเทศยังไม่เห็นความสำคัญนะฮะ ก็ขอให้คนไทย มองเห็น และทดลอง หาวิธีการของตัวเองให้เหมาะสม เพราะว่าดินน้ำอากาศพื้นที่ต่างๆ จะไม่เหมือนกัน จะมีความเฉพาะ นะครับก็ หวังว่า ทางเราเป็นตัวเลือกที่ดี สำหรับทุกท่าน ท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกร หรือว่าไม่ใช่เป็นเกษตรกร ก็ได้พิจารณาละกันว่า ในการใช้สาร จาก งานวิจัยเป็นเทคโนโลยีใหม่ นะครับ นำไปใช้ อาจจะฉีดเองหรืออาจจะใช้โดรนนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ก็ ไม่เยอะอะไรก็ประมาณ 20 ซีซีต่อ1ไร่นะครับโดยประมาณนะครับ ไม่ว่าพื้นน้ำพื้นดิน พื้น ใบพืชหรืออะไรต่างๆ ก็ทำให้ได้ผลละนะครับได้ผลกันทั่วนะครับก็มีสโลแกนนะครับ สุขสบายใจกำไรเต็มสวนนะครับก็ได้ พิมพ์ลงเสื้อไปนะครับ ทางผมดร.กร สุขเกษมก็เป็นกรรมการ ผู้จัดการนะครับ เป็นเจ้าของนะครับบริษัทอิมมูนซินเนยีนะครับอิมมูน แปลว่าภูมิต้านทานนะครับซินเนยีแปลว่า พลังนะครับก็พลังงาน ที่ โดยรวมแล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับ พลัง ภูมิต้านทานของพืชของดินของน้ำ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนต่อไปครับสวัสดีครับ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา